รู้หรือไม่ กีฬาซีเกมส์จัดแข่งขันมาแล้ว สามสิบสอง ครั้ง โดย แปด ครั้งแรกใช้ชื่อว่ากีฬาแหลมทอง หรือกีฬาเซียบเกมส์ ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมาทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งแรกคือปีพศสองพันห้าร้อยสอง จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้ชื่อกีฬาแหลมทองครั้งที่หนึ่ง การเป็นเจ้าภาพครั้งที่สองของไทย เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ กับกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ ที่กรุงเทพเช่นกัน การเป็นเจ้าภาพครั้งที่สาม ในพศสองพันห้าร้อยสิบแปด กับกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด ที่กรุงเทพมหานคร การเป็นเจ้าภาพครั้งที่สี่ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สิบสาม ที่กรุงเทพ ในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเจ้าภาพครั้งที่ห้า ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ และการเป็นเจ้าภาพครั้งที่หก เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ กับกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยตลอดการแข่งขันทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง ประเทศไทยครองเจ้าเหรียญทองมากที่สุด สิบสาม สมัย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประเทศไทยได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอีกครั้ง ในซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ ที่กรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา นับเป็นครั้งที่เจ็ด ที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ